ดอกเบี้ยบ้านธนาคารไหนต่ำสุด อัปเดตดอกเบี้ยบ้านเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หลายธนาคารมีการอัปเดตอัตราดอกเบี้ยบ้านกันอีกแล้วนะครับ แต่ธนาคารที่มีอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรกต่ำที่สุดยังคงเป็นธนาคารอาคารสงเคราะห์กับโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เพื่อซื้อหรือปลูกสร้างที่อยู่อาศัย โดยอัตราดอกเบี้ย ห้า ปีแรกนะครับ เพียง หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับผม ส่วนอันดับที่สองนะครับคือธนาคารออมสินกับสินเชื่อ จี เอส บี Grand Home นะครับเพื่อซื้อปลูกสร้างหรือ Refinance นะครับวงเงินกู้ตั้งแต่ เจ็ด ล้านบาทขึ้นไป อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรกนะครับอยู่ที่ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนอันดับที่สามนะครับกับธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับกับสินเชื่อเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยจากโครงการที่ธนาคารสนับสนุนและก็โครงการทั่วไปนะครับผมโดยดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรกต่ำที่สุดอยู่ที่ สองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับที่สี่นะครับธนาคารกสิกรไทยนะครับกับสินเชื่อบ้านสีเขียวรักโลก แล้วก็สินเชื่อบ้านสำหรับผู้ที่มีบัญชีเงินเดือนกับกสิกรไทยนะครับผมอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยต่ำสุด สาม ปีแรกอยู่ที่ สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและอันดับที่ห้านะครับธนาคารไทยพาณิชย์กับสินเชื่อบ้านสวัสดิการพนักงานองค์กรนะครับดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรกต่ำที่สุดอยู่ที่ สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอัปเดตผลิตภัณฑ์สินเชื่อบ้านนะครับพร้อมทั้งอัปเดตดอกเบี้ยบ้านของธนาคารต่างๆนะครับเพิ่มเติมได้จากลิงก์ในคอมเมนต์นะครับผม